ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TERKHA STORY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเธอขาสตอรี่
เธอขาสตอรี่
วันนี้เราอยู่ข้างนอกกันนะคะ
เราอยู่ที่ เมกะบางนา
ใช่ก็วันนี้เบื่อเบื่อก็เลยออกมาเดินเล่นกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็แวะกินน้ำกันก่อน เดี๋ยวมีดูหนังตอนรอบบ่ายสาม นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นที่ไหน
อีเกีย
อิเกียนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นอิเกีย อันนี้อะไร อันนี้เป็นกาแฟ
กาแฟปั่น
อร่อยไหม
อร่อย แต่ว่าหลอดมันเป็นแบบ เป็นหลอดกระดาษอะ
กระดาษของเราก็คือ
อะไร
เลมอน honey lemon ก็ได้อยู่นะ เดินดี อร่อยอยู่นะคะ อุ้ย วะ นี่นะคะเราเข้ามาในอิเกียแล้ว ตอนนี้กำลังดู
ดูบ้านใหม่
เทรนบ้านใหม่ <laughs> นี่ดูสิน่ารักหมดเลยอ่ะ ตู้เสื้อผ้าดี ดีมากเลยนะคะ
ชึบ
โอ้ยมันเปิดไฟเองอ่ะอยากได้อ่ะเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวพัง
เท่าไหร่16,000
16,000นะคะมัน
มันรวม เนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยสวย
น่ารักไปหมด ดูนะคะมุมนี้ก็คือดี แต่ตอนนี้คือไฟดับ
เตี้ยจังมันไม่ลึกว่ะ มันสุดแล้วอะ
อยากได้นะคะ ดูสิทุกคน ชั้นนี้ก็ดี
อันนี้
นี
กระจกสว่ย
สวยมากเลย นี่นะคะผ้าม่าน ไปห้องถัดไปเหรอคะ อุ๊ยอันนั้นห้องอะไรอ่ะ Family อะไรไม่รู้ค่ะ ว้าว อุ๊ยน่ารักจัง เป็นเหมือนห้องครอบครัว โต๊ะกินข้าวก็น่ารักแต่เราอยากได้โต๊ะแบบพับได้ ค่ะ อุ๊ยสีนี้ดูแบบ กว้างขวางกว้างขวางนะคะ
คนละช่อง
น่ารัก มาที่ห้องครัวอีกแล้ว โอ้ไม่ใช่สิ
โซน
เป็นเหมือน
โซน อะไรอะโซนนอก
ซักล้างเหรอ คืออะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ สีขาว อุ้ยอันนี้เป็นครัวนะคะ ครัวอีกแล้ว โอ้ยเนี่ยชอบไม้ไม้อ่ะ
ไม่เทิร์นพอดีเลย
มีมุมมีหม้อนะคะ โอ้ยซิงค์สีขาวอ่ะ แต่น้องจะเลอะง่ายหรือปะ
เออ
เนี่ยสวยนะ โอ้ยตู้นี้น่ารักอะ ตู้ขาวอะ <laughs> คนคนนี้เขาเล่นของเล่น อืม เด็กหญิงจิตราโนนอนุบาลห้องทันตะวัน
อืม
<laughs> มาเร็ว
มันพอดีว่ะ
หืม พอดี
เนี่ยอ่ะ
เก้าอี้น้อง
สบายมากเลยอะ
โต๊ะต่างๆอุ้ยโต๊ะนั้นน่ารักอะ โต๊ะอันนี้น่ารักจัง โต๊ะไม
ทำไมถูก
้ อ๋อ400กว่าบาท ตัวนี้น่ารักอะ อุ้ยอันนี้เป็นแบบอะไรอะรูๆอะ
แต่มันจะทำความสะอาดยาก
อืม
ตัวนี้น่ารัก
อุ้ยน้องเหลืองอันนั้นน่ารักมากเลย
ไหน
น่ะกล่องเหลืองเนี่ย อ๋อเป็นตะกร้าเขาเอา สีส้มเหรอ <laughs> ถ้าน้องมันออกเหลืองเหลืองอ่ะ
เหลืองอันนี้อุ้ยเธออันนี้สวย
เฮ้ยไว้ใส่ต้นไม้
นี่คือ
690 บาท ใส่ต้นไม้ได้
ตะกร้า เฮ้ยนี่หมดเลยก็
เอออันนี้น่ารัก
ถูกมากเลยอ่ะ
อืม มีที่ดีนะ
บล็อกบล็อกยังไงชอบ นี่คืออะไร
บอกบอก เฮ้ยนี่มันแมว น้องเอาเว้ยน้องดีด บอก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  บอกบอก นกบอกหมา
อันนี้มัน
เมียว แมวน้อย
ทำไมหนวดตก
น่ารักอ่ะ อุ้ยตะกร้าแบบนี้น่ารัก อืม เพราะว่านี้ไม่เบสเหรอ คุณกาย อะไรกระปุกแบบเนี้ย นะ
อุ้ยชอบอันนั้นอะ
อะไรคะ
ที่ติดข้างผนังอะ เออเออสีดำ
เนี่ย เออ อุ้ย มีสิ่ง
บอกข้างห้องเบาๆหน่อยค่ะ
ไม้เหรอ
ใช่ เราว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ ใช่แต่
นี่แล้วน้องมีแบบ
อันนี้มันพับได้ทั้งคู่เลยอุ้ยมันพับได้ทั้งคู่อ่ะ
ใช่ พับได้สองด้านถ้าจะใช้อันนี้
เฮ้ยเราเอาตัวนี้ไหม
แค่ใส่ช้อนส้อม
เอาตัวนี้ไหม
เท่าไหร่ 7,000เองนะ วิมันคุ้มมากเลยนะ
น่าสนใจ
มันเยอะอ่ะ
ใช่ เฮ้ยเธอไม้มันดีมาก
อืม อุ้ยดีอันนี้ เราใช้แค่นี้ใช่ปะ
เออใช้ด้านเดียว ก็คือเล็งไว้แล้วนะคะ
อุ้ยอันนี้น่ารัก ทำบาร์บีคิวไหม
อะไรอะหมูกระทะ
หมูกระทะ ทำบาร์บีคิว
เอาทำหมูกระทะเนี่ยเตาพกพา เนี่ยปิ้งเอา
โอ้ยดีอ่ะ ถูกนะ800
นี่เราเจอสิ่งที่น่าสนใจ สาธิตสิคะ
น่ารักก็ ยังไงอ่ะอุ้ย น้องยืดได้ไกลมากเลยอะ
ใช่
แล้วก็วู้ ยืด
อันนี้ซูม
ธรรมดา
แต่มันแบบมันลื่นมากเลยอะ
อืม
300กว่าบาทเอง
เฮ้ยน่ารัก ชอบอ่ะชอบสิ่ง
300นี้คือได้ทั้งหมดหรือว่าได้อันนี้วะ
ได้ทั้งหมดค่ะ
เหรอ ถูกมาก
อย่างเขาไม่ให้ดึงออกมา วันนี้เอากระเป๋าอันไหนดีนะ แล้วก็หยิบค่ะ หรือว่าใส่รองเท้าคู่ไหน ใส่รองเท้าเพชร
ไหนทั้งชุดเท่าไหร่
ใน
ทั้งชุด
50,000มีแค่ตู้นี้ นี่วันนี้จะใส่ชุดไหนดีนะ โทนสีดำไม่เอา ส่วนสีนี้ก็ไม่เอา
นี่คือ จำลองอยู่ในกระซิมปะ
<laughs>
เทน้อง99 บาทเอง
อุ้ยรวยแต่ว่าลื่นแน่เลย
5 อันเหรอ
น่าจะลื่นนะ
นี่คืองานศิลปะ
อืม มีเดียว เนี่ยถ้วยข้าวต้มอ่ะ
สิ่งนี้คือเป้าหมายของเราในวันนี้
เนี่ยถ้วยข้าวต้ม
29 บาท
ถ้วยน้ำจิ้มถ้วยข้าวต้ม อันนี้ใหญ่
จานใหญ่
เรามีแล้วเฮ้ยเรามีอัน
เรามีอันใหญ่อันหนึ่ง นี่ไงเรามีถ้วยเล้ง
มีถ้วยเล้ง
39 บาท
เรียกว่ามาซ้ำนะคะ เพราะว่าใช้ดี ใช้ดีและต้องมาซ้ำ
ถึงห้องแล้ว
<laughs> กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปเดินเล่นแล้วก็ไปดูหนังต่างๆ เหนื่อยมาก
หน้ามันเลย
มันเหมือนกันค่ะ โอเค <laughs> ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่อง TERKHA STORY ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe
ใช่ค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย